สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ จากสารจากครูสู่นักเรียนนะคะ by ครูกิฟภารดีค่ะ ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เป็นอาทิตย์พิเศษเลยนะคะ ซึ่งเนื่องจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนะคะ จัดจังหวัดฉะเชิงเทราประกาศเป็นพื้นที่เข้มงวดสูงสุดนะคะทำให้เราไม่สามารถพบเจอรับใบงานกันที่ได้ในโรงเรียนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรายังสามารถเรียนได้ในบ้านของเรานะคะ โดยคุณครูจะส่งคลิปวิดีโอนี้ให้นักเรียนดูนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ใบงานแรกนะคะ วิชาภาษาอังกฤษ เป็นการทบทวนคำศัพท์เรื่องวันนะคะ โดยให้นักเรียนทบทวนคำศัพท์เรื่องวัน เจ็ด วันในหนึ่งสัปดาห์นะคะ ดังเช่นในตัวอย่างค่ะ M O N D A Y อ่านว่าอะไรคะ Monday วันจันทร์ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนวันจันทร์ลงไปค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ทำแบบนี้นะคะ ไปครบทั้ง เจ็ด วัน หลังจากนั้นให้นักเรียนระบายสีตกแต่งใบงานให้สวยงามนะคะ ใบงานที่สอง คือให้นักเรียนนะคะ คัดลายมือภาษาอังกฤษด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดค่ะ แต่ตัวใดที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ก็ให้เขียนตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นไงคะ ใบงานของครูมีเพียงเท่านี้เอง นักเรียนทำได้กันไหมเอ่ย อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย